เอามาเลยลูกประตูคนไหน ประตูครับ กลับเสื้อ
อันนี้ทีมบ้านตำบลแม่สุข ป่าช่อ
เสื้อไหมครับ
อันนี้
อำเภอแจ้ห่มขอขอบคุณนะครับคณะคุณครูผู้ฝึกสอน ทุกท่านนะครับที่ให้โอกาส
ฟังคุณนะลูก
เรียน
ฟังเสียงนกหวีดนะลูกนะเสียงนกหวีดอย่างเดียวนะลูกเนาะ
สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับ
ใช้เท้านะลูกนะใช้มือ
เชียร์มาชมนะครับ
ถ้าใช้มือถือว่าเป็นฟาวล์แฮนด์บอลนะลูกนะ
ซึ่งก็เป็นรอบคัดเลือกนะครับในวันนี้
ดูนะลูกนะ
แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นรอบตัดเชือกและชิงที่3นะครับ วันที่ 20 นะครับก็จะเป็นรอบชิงชนะเลิศ มีขบวนพาเหรดนะครับจะตั้งขบวนที่วัดศรีหลวงนะครับ
คนที่สองเลยครับลูก
พ่อแม่พี่น้องก็รอชมได้นะครับ วันที่ 20 แต่วันนี้